สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อ ข้อความนำทางจากจักรวาลเนาะว่าจักรวาลมีอะไรอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ไหมโอเค ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็น guideline ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยและถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูก่อนนะครับ พลังงานของเจ้าของคลิปนี้ สัก3ใบก็พอเนาะ3ใบแล้วกันนะ ว่าตอนนี้เป็นยังไง ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิปนี้3ใบ สดใหม่ ใบนี้ออกตลอดเลยเนาะ สดชื่น กุญแจ พลังงานของคุณ เจอแล้วหรือเปล่า เจอคีย์ เจอกุญแจ เจอทางออกแล้วหรือเปล่า เจอคำตอบแล้วหรือเปล่า เจอ สิ่งที่มาไข นะครับ ว่าคุณจะไปในทิศทางไหน พลังงานของคุณจะเป็นยังไง มันเหมือนกับ คุณเลือกความเบา คุณเลือกความสบาย คุณเลือกการกลับมาอยู่กับตัวเอง การอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ นั่นแหละคือกุญแจของคุณนะ นั่นแหละคือกุญแจ ไขไปหาอิสรภาพของตัวเอง ไขไปหาพลังงานของตัวเอง เลือกที่จะกลับมาเป็นตัวเอง ไม่ได้ไปเป็นใครแล้ว ไม่ได้ไปต้องการการยืนยันจากที่ไหนแล้ว ไม่ได้อยากจะไปสร้างตัวตนใหม่ ไม่ได้อยากจะไปแสวงหา มันเหมือนคุณ การกลับมาของคุณ การเป็นแค่คุณ ซึ่งไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร นะครับ นั่นแหละคือกุญแจสู่พลังงานใหม่ของคุณ นะครับ ไปในทิศทางที่ดี มันเหมือนพลังงานของคุณเปลี่ยนแปลงอ่ะ เป็นความเบา เป็นความสดชื่น เป็นความสบาย คุณเลือกทิศทางนี้ นะครับ คุณหยิบกุญแจได้ถูก คุณใช้พลังงานได้ถูก นะครับ โอเค ขอดูข้อความนำทางจากพลังงานเลยแล้วกันนะครับ ขอดู5ใบ ข้อความพลังงานจาก ข้อความนำทางนะ ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ มีอะไรอยากจะบอกผ่านไพ่นะครับ 5ใบ ข้อความนำทาง จากจักรวาลถึงคุณ อันนี้ สำหรับหน้าไพ่ที่ผมมองนะครับ มันเหมือนคุณกำลังถูกจับตา คุณกำลังถูกมอง นะครับ จากจักรวาลว่าคุณจะ เลือกอะไรนะครับ ก่อนหน้านี้นะ คุณมีไหม ที่รู้สึกว่า วิ่งตามสิ่งที่เราอยาก สิ่งที่มันยังเติมไม่เต็ม วิ่งตามอัตตา วิ่งตาม สิ่งต่างๆ บางคนเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ให้เงินอยู่เหนือ นะครับ เหนือสภาวะ ของใจที่มันเบา มันเหมือนคุณ พอเวลาคุณจะอยู่นิ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามากระตุ้น มันเหมือน จะขาด ก็ขาดไม่สุด มันยังถูกดึงอยู่ ถูกทดสอบอยู่ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือความเบา ปัญญา การอยู่กับตัวเอง คุณทำไหม คุณทำ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็มีน้ำหนักเหลือเกิน นะครับ นั่นคือเรื่องเงิน เรื่องทางโลก เรื่องกายภาพ เรื่องสิ่งที่มันดึงเรานะครับ บางคนเป็นหนี้เป็นสินแบบที่บอก แต่คุณก็ถูกชี้ทางให้เห็น นะครับ ชี้ทางว่าอันนี้คืออะไร เหมือนชี้ทางให้ปัญญาของคุณเกิด ให้คุณเห็น แต่ที่บอกว่าคุณกำลังถูกจับตาเนี่ย คือเมื่อชี้ทางแล้วเนี่ย คุณเลือกอะไร นะครับ คุณเลือกกลับมาเต็ม คุณเลือกความเบาหรือเปล่า หรือคุณยัง วิ่งหาการโถม สิ่งที่มันเข้ามาถมใจคุณอยู่ นะครับ ถูกจับตามอง จากจักรวาล นี่ข้อความจากจักรวาลนะครับ คุณจะอยู่ได้กับความนิ่งของคุณไหม กับความว่างของคุณไหม การไม่มีอะไรในนั้นของคุณหรือเปล่า ไม่มีตัวไม่มีตน คุณอยู่ได้จริงๆไหม หรือมันปะทุ มันยังโดนดึงอยู่ โดนดึงมันไม่ผิด คุณเห็นไหม คุณเห็นมันหรือเปล่า มีปัญญาในการถูกดึง มีปัญญาว่าสิ่งนั้นเข้ามาแทรกหรือเปล่า นั่นแหละ มันเหมือนกับ เขาชี้ให้เห็น แล้วเขาก็ทดสอบคุณไปด้วย นะครับ ว่าคุณจะเลือกยังไง จะไปในทิศทางไหน นะครับ ประมาณนี้นะ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เลือกก็คือคุณ เส้นทาง โอเค ขอดูเพิ่ม5ใบ ข้อความจากจักรวาล ข้อความนำทางจากจักรวาลนะครับ ขอ5ใบ วันอังคาร คือจักรวาลกำลังบอกว่าการที่คุณปฏิบัตินะครับ การที่คุณฝึกจิตอะในระหว่างทางเนี่ย มันมีอยู่แล้ว ในความรู้สึก บางคนรู้สึกถึงความเจ็บปวด บางคนรู้สึกถึง อัตตาตัวตน บางคนรู้สึกถึงความทุกข์ที่มันปะทุขึ้น ที่มันเกิดขึ้น การ ที่ ตัวตนมันถูกสละ ตัวตนมันไม่มีที่ยึดที่เกาะนะครับเพราะเราอะไร เพราะเรากลับมาอยู่กับตัวเอง เพราะเราเลือกที่จะวางนะครับ การปรุง การสร้างนะครับ บางคนคิดว่ามันไม่ก้าวหน้าเลย มันไม่ไปในทิศทางที่ดีเลย หรือบางคนหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ล้มเลิก บางคนไม่ไปต่อ บางคนกลัว บางคนเห็นกรรมของตัวเองหรือใดๆก็ตาม มันเหมือนกับจักรวาลบอกว่า ทำไปก่อน ลองไปก่อน มาไกลแล้ว นะครับ สิ่งที่ต่อจากนั้นน่ะคือปัญญาญาณ การรู้แจ้ง การกลับมาเรียนรู้ซึ่งพลังของตัวเองนะครับ มันเหมือนปัญญาของคุณมันจะเปิด มันออกดอกออกผล นะครับ มันเติบโตนะครับ เมื่อคุณผ่าน เมื่อคุณอยู่เหนือสภาวะสิ่งที่คุณไปเห็นน่ะ นะครับ มันก็เป็นแค่นั้น มันก็เป็นเช่นนั้น นะครับ ข้อความนำทางจากจักรวาล ใครที่อยู่ในช่วงที่ฝึกจิตนะครับ ที่รู้สึกว่ายังไม่ก้าวหน้า หรือรู้สึกว่า มันไม่เป็นไปอย่างที่คิด คุณอย่าเพิ่งไปท้อถอย นะครับ เพราะความที่คุณ ตั้ง นะครับ ตั้งเจตนา ตั้งเจตจำนงลงไป นะครับ คุณแค่ทำไป แต่คุณไม่ได้ต้องไปสร้างว่าฉันจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ซึ่งความอยากที่จะเป็นนั่นก็คือการสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาในพลังงานของความละเอียด นะครับ มันต้องสละ มันต้องสละ จักรวาลกำลังบอกว่า คุณอาจจะยังถูกทดสอบ อยู่ นะครับ ว่าคุณจะอยู่เหนือสภาวะต่างๆได้หรือเปล่า คุณจะได้ซึ่งปัญญาของคุณหลังจากนั้น นะครับ มันจะถูกเปิด มันไม่ไปไหน มันก็อยู่กับคุณนั่นแหละนะครับ มันเหมือนตอนนี้เป็นช่วงของการให้คุณได้ลอง สภาวะนั้น สภาวะนี้ ลองไม่เป็นอย่างที่คิด นะครับ ลองในมุมที่คุณไม่ได้คาดหวัง ลองในมุม ที่มันไม่เป็นอย่างใจ คุณจะเป็นยังไง นะครับ คุณจะยังอยู่กับตัวเองได้หรือเปล่า ยัง ทำมันต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ คุณเลือกอะไร อยู่ที่แบบที่บอก คุณจะเลือกอะไร ใช่ไหม นะครับ แต่ว่าคุณมาถูกทางนะ คุณหยิบกุญแจได้ถูก นะครับ พลังงานของคุณนะ โอเค ขอดู10ใบหน่อยนะครับ10ใบ ขอดู10ใบเซติคอร์ส Nine of Pentacles <coughs> กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะครับ จูนกับตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปจูนกับใคร ถ้าจูนกับพลังงานก็คือ จูนแค่กับพลังงานของจักรวาล พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของครูบาอาจารย์ พลังงานของ Higher Self พลังงานของพระแม่โลก จูนขึ้นบนๆนะครับ ถ้าจะจูนเนาะ นะครับ แต่เป็นตัวเอง กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง Ten of Wands The Fool เห็นไหมครับ ตำแหน่งอนาคต The Fool อาจจะผ่านช่วงเขาเรียกว่า ช่วงของการ พลังงานที่มันตีกันน่ะ มันจะเอายังไงดี นะครับมันเหมือนกับ ยังมีอัตตาอยู่บางอย่างที่มันสละพอเรามันจะสละมันเริ่มแสดงนะครับสภาวะต่างๆออกมามันไม่รู้จะไปจับตรงไหน พอเรามันสละออกไป นะครับ แต่คุณตำแหน่งของคุณเนี่ยณปัจจุบัน Ten of Wands มันเหมือนมันเต็มแล้วอะตัวคุณอะนะครับสิ่งที่คุณมี สิ่งต่างๆพลังงานของคุณนะครับ คุณมีเต็มแล้วแล้วคุณก็ขับเคลื่อนมันด้วยนะครับ อย่าให้สิ่งที่ตัวเอง ต้องการสิ่งที่ตัวเองหวังนะครับหรืออะไรก็ตามที่มันดึงมันฉุดมันรั้งให้มันอยู่กับที่อะนะครับ อย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้นนะครับเพราะคุณมีพลังงานของการขับเคลื่อน สิ่งที่ เขาเรียกว่า5ดาบสิ่งที่มันไม่เอื้อกับคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานไหน ที่มันขัดแย้ง ใครก็ตามที่เห็นต่างหรือพลังงานที่มันไม่เท่ากัน นะครับมันเหมือนจะถูก ทิ้งไว้กลางทาง มันไปกับคุณต่อไม่ได้คนละคลื่น นะครับเหมือนคุณจะเดินคุณจะไปเฉพาะกับ ตัวเองไปเฉพาะกับคนที่มีพลังงานเดียวกันนะครับ ไปสู่อิสรภาพ ไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ ไปสู่พลังงานคลื่นใหม่ นะครับ สละ บางอย่างที่คุณยึดอะที่มันเป็นความเคยชินอะนะครับในช่วงของรอยต่อของการสละ อัตตาสละการสร้างนะครับมันจะพยายาม ยื้อคุณนะครับมันจะพยายาม ให้คุณเหลียวไปมองนะครับมันเป็นความเคยชินของจิต แต่จักรวาลกำลังบอกว่าคุณจะสละมันได้ แล้วก็ขอให้สละด้วยสิ่งที่มันไม่เอื้อกับคุณ นะครับ ไปแบบเบาๆไปแบบสบาย นะครับ ชาริออต มุ่งไปนะครับ2ไม้เท้า Nine of Wands Six of 6ถ้วย มันเหมือนกับคุณบางคนนะ คุณมุ่งหน้าแล้วนะครับ คุณมุ่งหน้าแต่คุณก็ไม่รู้หรอกนะว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างหลังคุณก็ มันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์กับคุณแล้วอะพอเรามันไม่ตอบโจทย์กับคุณแล้ว คุณก็พร้อมที่จะสละ ถึงมันจะดูยื้อ ถึงมันจะดูความเคยชิน คุณก็ค่อยๆนะครับ มันอาจจะตัดไม่ได้ทันทีหรอก แต่มันค่อยๆสละ ค่อยๆสละ แต่เบื้องหน้าคุณก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไง แต่คุณรู้สึกว่ามันเดินไปทิศทางนี้แหละ ใจมันเรียกร้อง หรือมันก็ต้องทำ นะครับ ก็คือ บางคน มันอยู่ในภาวะของแบบ ดูเหนื่อย เพราะยังไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงต่อ ขอให้คุณ มันเหมือนกับกลัวเหนื่อย หรือเจอสภาวะใดๆก็ตามอ่ะ แต่คุณ พลังงานของคุณอ่ะ ก่อนหน้านี้ที่ผมเปิด3ใบอ่ะ มันเป็นพลังงานของการ กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วเลือกความเบานะครับ คุณเหนื่อยระหว่างทาง คุณเหนื่อยกับ สิ่งที่เจออยู่ แต่คุณก็ฮีลตัวเองขึ้นมาได้ คุณสละได้ คุณเลือกจับพลังงานที่เป็นเบา นะครับ มันทำให้พลังงานของคุณอ่ะ มันเฟรชตลอด มันสดชื่นตลอด มันเกิดใหม่ตลอด นะครับ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ไพ่สรุปเนี่ยกำลังบอกว่าการเดินทางของคุณเนี่ยมันเหมือนกับ มันเป็นความวางใจ มันไม่ใช่เป็นความตื่นเต้นด้วยนะ มันเป็นความวางใจที่เหมือนกับ เป็นของเก่าที่คุณมี นะครับ เป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นอยู่แล้ว แต่แค่คุณยังไม่รู้ว่าจะเอามันกลับมายังไงนะครับ แต่มันการได้มา มันไม่ใช่ความตื่นเต้น มันเป็นความคุ้นชิน มันเป็นความวางใจ นะครับ สิ่งนี้นะที่ ข้อความนำทางจากจักรวาลนะครับ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไร นะครับ ก็เดินต่อไป นะครับ สิ่งที่ไม่ใช่ สละออก ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องยื้อนะครับ ไม่งั้นนะพลังงานของคุณจะไปแบก จะยึดอยู่แต่สิ่งนั้นนะจะโดนดึงอยู่อย่างนั้นน่ะ นะครับ ตรงไหนที่รู้สึกอึดอัดเดินออกนะครับ เลือกโปรเทคพลังงานของตัวเอง นะครับ เดินต่อบนเส้นทางของตัวเอง ต่อให้ใครไม่เข้าใจนะครับ ใครคุยภาษาเดียวกับเราไม่รู้เรื่อง เราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง นะครับ มุ่งหน้า อย่างเดียวประมาณนี้เนาะคลิปนี้ โอเค เพราะคุณกำลังเหมือน ถูกจับตามองอะนะครับ ว่าคุณจะเลือกยังไง คุณจะเลือก ความเบาหรือเปล่า หรือคุณจะเลือกในสิ่งที่กำลังดึงรั้งอยู่ สิ่งที่เป็นความเคยชิน นะครับ คุณตอบด้วยพลังงานของคุณ คุณตอบด้วยการกระทำของคุณนะครับ เพราะคำพูดมันก็เท่านั้น ถูกไหม นะครับคุณตอบในความเป็นคุณก็พอ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ